ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม วันเฮดภูมิกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์ที่ ค่อนข้างที่จะปิงนะแต่ <laughs> ผมต่อแต่ผมขอแยกเจ้าของเขานะครับคือคุณ Phoenix เนาะ แล้วใช่ครับผมเราจะมา รีแอกชั่น Phoenix the Series episode สิบสอง part สองซึ่ง ผมยังไม่ได้ดูเลยตั้งแต่ช่วง ออกอากาศครั้งแรกเนาะแล้วใช่เราจะมา รีแอกชั่น กันเนาะ ไม่มีการอวยไม่มีการอะไรทั้งสิ้นโอเคครับทุกคน ก่อนที่ไปเริ่มฝากกดไลค์แล้วกดติดตามกับผมด้วยแล้วก็ไปสนับสนุน Phoenix the Series ของคุณ Phoenix Cameraman หรือคุณ Emerald Skiman ด้วยนะครับผมโอเคครับ ไปรับชมกันเลย โอเคครับมาครับผม ตอนแรกผมกะจะเป็นไลฟ์แล้วอ่าอันนั้นไปด้วยนะแต่ คิดดีแล้วก็ไม่เอาดีกว่าโอเค ครับ
Go on, try to kill me with your evil if you are there.
โอ้ ย นะ อ่า อ่าอ่าอ่าเอาละพี่ โอ้ยไมเคิล วี สองนะทุกคนนี่ เอ้ยก็เหมือนจริงนะเว้ยทุกคนไมเคิล วี สอง หุยอุ้ยแอคเท่อ่ายิงอ่าเอาไง เราแบบได้อ่ะ อ่า เฮ้ยมาแล้วเองมาแล้ว อ้าวต่อยอย่างนี้ครับ อ่าจริงครับ เกรมีโร่เฮ้ย โอ้โหโอ้โหนี่เอง อ่า เอาละอ่าแขนขาดอ่ะทุกคนอ่าแขนขาดไปแล้ว เฮ้ยไม่เดี๋ยวเออโอเคเอามันมีเลือดได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเลือดได้ไงวะเดี๋ยวมันเป็น mutant ไม่ใช่หรอ อันนี้สงสัยอันนี้สงสัยเดี๋ยว อ่า โอ้โอ้ไม่ แขนขาดไปแล้ว อ๋อ โอ้ my god เฮ้ยเออกำลังพูดเลยช่วยกันหน่อยดี ยิงดีดีเออ ฮะ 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 ฮะฮะ ฮะ เอาชิบหายแล้ว เออ อ๋อคือ คุณ
You force my hand.
แกพาฉันต้องเอาจริงเฮ้ยนะโอเค
What the Sigma?
What the Sigma
I hit like that to the head.
เฮ้ยในที่สุดก็ได้โชว์พลังของ
How is he still standing?
วันพีซ แล้วทุกคน <laughs> รู้สึกดีใจอะไรวะเนี่ย
If we leave it be,
อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่เราจะต้องเอาของจริงแล้วจริงจังเลยครับ พี่
everyone will die.
ครับ อะไรอะไรสู้กันเลย อ่า อ่า อ๋อ อ่าเอ้ย โอ้ เอ้ยโอ้ย อ่าโอ้โหโหแรงเยอะจังเลยวะ เอ้ยอ่าอะไรอ่ะ คืออะไรวะ เอาเอาอีสุเอ้ยพี่ไม่นะเดี๋ยว ไอ้ไมเคิลวีสอง โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ อะไรวะน่ะระเบิดเหรออ๋อระเบิด ระเบิดจริงด้วยระเบิดเหรอ
Thank you.
เข้าไปนะ โอ้
Still that damage was original damage.
มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะอยากรู้ อันนี้เสื้อขาดแล้วนะ ผมก็อันนี้แขนไปนะไม่นะแขนขาดอ่ะ ยังยังดีแล้วที่อันนั้นแตกโอ้โหคาเมล่าแมนตัวนึงนี่แบบ อุตส่าห์ช่วยเพื่อนแล้วทำไมอันนั้นวะ เราตายแล้วเหรอเฮ้ยยังไม่ตายฮะ เฮ้ยถึกจังวะผม ไอ้อะไรวะ โอ้ยลองดีใจจริง เฮ้ยมองไงก็เป็นไมเคิลเหมือนเดิมนะ เฮ้ยพี่พี่เออ
It's over.
ตายหรือยังนะ เอ้ยเอ้าเฮ้ยไม่นะพี่เดี๋ยวเดี๋ยว อย่า อย่าทำอย่าทำร้ายพี่ขอร้อง เออ ดีมากไอเหยิน ดีมากไอเหยินดีมากดีมาก อ๋อเฮียชิบหาย
You know what?
ชิบหายแล้ว
Let me tell you something. I'm so lonely.
โอ้ไม่นะ
Nobody care about me. And everyone just
ไม่
follow me.
เฮ้ยเดี๋ยว เอาจริง ดิ
What the fuck are you talking about?
โอเคยังดียังดี โอ้โหฮะ โห
If you trust my people, it will end well for you.
ทำไมพี่ชายต้องใช้พลังนี้แต่ตอนแรกอะ เอาว้าหมี เอาเอาเอาว้าหมี หนีไปได้โอ้โหจบเลย โอ้ไม่นะแม่ง
What the hell is this?
เฮียอะไรวะเนี่ยเออใช่เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยด้านนอก What the hell เอ้ยมัน เออไป เย้ชายโอ้ โหอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหวุ่นวายมาก เทเลสโคป ไอ้นี่แล้วเหรอ อ่ะแล้วก็ตายอีกแล้วตัวประกอบชั้นดี เฮ้ย เฮ้ย วิดีโอเฮ้ย วิดีโอ
Lucky you're not in control.
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใครเนี่ย อู้เฮ้ยชอบเท่ว่ะ ชอบว่ะ เท่เท่
Death is too easy for you.
ดีไซน์แปลกมาก เท่เท่ เฮ้ย เอ้ยอันนี้อะไร อ๋อทหารเรือเหมือนกัน
Good job, dear.
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยว ฉากแบบนี้ ไม่ ขอร้อง อย่าเป็นเหมือนตอนเจ็ดเก้า เฮ้ย แอดแอตโต อ่ะ แล้วแอตโตอย่างนั้นเหรอ ใช่ แอตโตมันทำไมวะพี่ อย่าบอกนะว่า ไม่นะ ไม่นะ โอ้ยเฮียทำหน้านั้น โอ้โห กูคิดเลย ดีละ อะไรอะ งั้นมาลองกันสักตั้งอุ้ย เอาละเพลง เพลงตึงจัดอ่ะอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าหนีนึกว่าจะเหมือนจากวานหลักซะแล้ว โอเคอันนั้นคือพุ่งชนหรืออะไร เออ โอ้ย ตายไหม เย้แค่โอ้ พี่ พี่คุ้มค่าว่ะ เฮ้ย คุณ Phoenix ทำดีมาก
Green Thai.
โอ้
You are shooting off with forward element inside the heroic branch.
ความสมทบกับ ทหารที่เข้าและหาก่อการร้าย และพยายาม
Minimize damage to the site.
สร้างความเสียหายให้น้อยที่สุด
Command Ray gets that facility intact.
บางจักรพรรดิ ต้องใช้ประโยชน์จากนั้นอ่า อะไรที่ไหนสนใจ โอเคไทยจะไปสมทบแล้ว โอเค
Uh, alright, alright.
เออ เออ อะไรอีกวะน่ะ โอ้ย เดี๋ยว
What the hell are you doing?
นายเป็นบ้าอะไรของนาย อะไรอ่ะ
It was your plan all along, you son of a bitch!
นี่เป็น แผลของ อ่าใช่ไหมไอ้เฮะ
Or you act a
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
terrorist?
โหชิบหายแล้วเฮ้ยมัน อย่าเข้า มา
What the hell are you talking about?
พูดบ้า อะไรของนายวะ เออใช่อะไรวะ
Exactly.
ก็นี่ไง
You infiltrate us so you could let all to protect you and be the last one standing.
แกตั้งใจ แฝงตาเพื่อให้เป็นตัว ลอยแล้ว อยู่ช่วยให้แกรอดคนเดียว
And then you were going to kill me and my big brother weren't you?
แล้ว พออีตายกัน หมดแก ก็จะรอบฆ่าฉันกับคนเก่งๆใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
If I were what you say, I would have done it already, damn it!
แต่ก็ คงทำไปนาน แล้ว
Eh, oh, come on.
งั้น
Enough!
โหตึงจังพี่
Stop it.
เอาได้แล้ว
I don't care what you, what you say about him is true.
อะไร นายพูดหรือเปล่า
All that matters is he saved my life.
ฉัน สนแค่ว่าเขาเป็น คนช่วยเหลือฉัน อืม ใช่ เฮ้ยอย่างน้อยก็ช่วยเหลือนะเว้ยเนี่ย แขนขาดเนี่ย โอ้โหทำไมไม่ช่ว
You okay?
ย ไหนเป็นไรใช่ไหมเออ ถามหน่อย เป็นห่วงเป็นห่วง
All right.
โอเค เออ โอเค โอเคก็ดีแล้ว แขนขาดขนาดนี้อ่ะ โอ้สามหนึ่งเก้าครับพี่ โอ้ อ่า พูดหน่อยก็ดีนะพี่ เอ้ยอะไรอ่ะ
How do you know? Okay.
อืมเมื่อกี้ลืมอ่าน ไม่เป็นไร โหไม่โหรอบนั้นไม่สนมีใครสนใจเลยอ่ะ โอ้สงสาร สงสารเลยอ่ะ อันนั้นชื่อปะไอตัวแดงนั่นน่ะตัวนั้นอ่ะ
I think we might be here.
ฉันคิดว่าพวกเรามาถึงที่แล้ว อะไรอ่ะ ไม่ได้สังเกตอะไรเลยจากโปสเตอร์ตรง
But why is there no security in a pan like this?
นั้นน่ะว่าแต่ทำไมที่อืม เอ้ย อย่าบอกนะว่า
What the hell?
นี่ปะเอ้ย นี่มันใน spoil ดิ ใช่ตัวนั้นปะเฮ้ย มาแวร์เหรอ มาแวร์ใช่ไหม ใช่แน่เลยวะอันนี้อะไร What the hell Red Red ชื่อคล้ายๆกันเลยตัวนั้นน่ะ ใช่แน่ ตัวเดียวกัน โอ้ไม่ ชิบหาย อ่า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋ออ่าอ่าอะไรวะเนี่ย ใครอ่ะ หุยเอ้ย ตัวนี้ป่ะที่โผล่มาตอน
You are.
Oh yeah, that's exactly what I was looking for.
เออใช่ อ๋อ
Thanks for the information and check you off now. See ya.
เออ เอาโอ้โหไอ้ที่ชอบเสียงดีเสียง แปลกแนวมาก
The fuck?
อะอะไร โอ้แต่มันเอาใส่สปีกเกอร์ไปตัวนั้นเอาอะ คิวคิวค่าค่า ค่าอ่า อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เครื่องช็อตไฟฟ้าปะไม่ใช่ดิเหมือนปลอกคอ
The inhibitor.
อืม อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผม ไม่รู้
We need to collect as much evidence as possible.
พวกเราต้อง พยายามเก็บหลักฐานไว้มาสุด ผมว่าเดี๋ยวแก๊งนี้ต้องตายว่ะ ไม่รู้ นะ
And most importantly, stay alive.
อันนี้ไม่เคยดูล่วงหน้ามาก่อนเลยนะ อันนี้เพิ่งมาดูสดๆร้อนๆเนี่ยแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง เออ
What's happened?
เออ อ่า ชิบหายแล้ว ชิบหาย เฮ้ย อย่าขอ ขอร้องเลยอย่า ทำไมเสียงมันคุ้นๆจัง <laughs> ตอนเจ็ดสิบเก้าป่ะ เฮ้ย เฮ้ย ศูนย์สี่ ที่อะไรวะเนี่ย โอ้เชิตอะไรวะเนี่ย
Shit.
ชิบชิบหายแล้ว เออ ใช่ ชิบหายแล้วเป็นโก้ชิบหาย โอ้ย เออ เออ ยิงยิง โอ้โห โอ้ย ดีไซน์เท่นะ เอาจริง เอาวิ่งไม่หนีอ่ะ โอ้ อ่า เรียบร้อย ไม่นะ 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 เออ เออ โอ้โห จบ โอ้ โอ้โห มิว โอ้โห เซมิอ่ะ ระดับเซมิแน่เลยอ่ะ โอ้โห พี่ไม่ช่วยพี่ พี่ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ โอ้ยคำรามเลย โอ้โห เอาไงพี่ ระเบิดอะไรนะอ่ะฮะ หอ อะไรอะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> คิดไม่ทัน อะไรวะ เฮ้ย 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 ไม่ พี่ มาเร็ว ไม่ โอ้โห อย่าบอกว่า ตาย
Get away from me!
ปล่อยฉัน อ๋อ ไม่นะ เดี๋ยว โอ้พี่โชว์ผลแค่นี้จริงเหรอ
Devil.
เดวิลอ่ะฮะ เพลงเศร้ามาแล้ว เขาเชียร์แล้วไม่
Thank you for helping me.
ไม่รู้เหมือนกันอะ ขอขอจะช่วยเลยจ้ะนะ
Don't give up.
อย่ายอมแพ้นะ
Stand forward.
ก็สำคัญคือ
You are strong.
เนี่ยเมีย เออ โอ้กูกำลังเศร้าเลย ไอ้ศูนย์สี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห สัตว์ เออเอ้ยมาแล้วใช่ไหม ขอร้องกินกินไทย กินไทยกินไทย เออ yes
Mister Green Try.
ตายไปเถอะ ขอฉากดำ โอ้อะไรวะ โหโอ้โห แข็งแกร่ง นี่ขนาดระดับ semi หรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่า semi ไหมแต่เราจะเรียกว่า semi กัน โอ้โห เออมันมีมากกว่าในแขนนี่หว่า เด หน้าประจำตัว เด What the hell อะไรวะเนี่ย โหดึงแขนเลยเรียบร้อย อ่ายังดีที่ยังรอดนะพวกเอ เสียไปเท่าไหร่นะ โห ถามนี้
Everything.
ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหขอไม่พูดนะนะ เราได้หลักฐานนะเว้ย โอ้ยได้หลักฐานนะเว้ย ตบมือเลยครับผมตบมือตบมือ สามารถที่จะเรียกได้ว่า สุดยอด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่า อ่าไม่มีอะไรใช่ไหม I love you เออ โอเคครับ จบกันไปแล้วสำหรับ Phoenix the Series episode สิบสอง part สอง ถือว่าอึ้งมากๆเนาะ ผมโคตรชอบเลยอ่ะจริงอะชอบโคตรชอบอะ ทั้งโมเดลการดีไซน์หรืออะไรเหตุการณ์ต่างๆนี่เป็นการ อ่า เอ่อเชื่อมต่อกันได้ดีมาก ถือว่าผมชอบมากโดยเฉพาะจุดนี้ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับผมผมชอบอ่าพวกก็ชอบจากนี้เลยว่ะทุกคนแล้วเราได้เห็นตัวละคร อ่าเทนนิสโคนะอ่าแจ็คแพ็คเทนนิสโคมั้ง แต่เรียกเนาะประมาณนั้น ส่วนนี้นะโคตรชอบเลยนะผมนี่โหฉากด้านหลังนี่ทำสวยขึ้นนะเอาจริง สวยขึ้นสวยขึ้นนะครับ อันนี้ครับตัวละครใหม่ อันนี้อะไรครับเนี่ยตัวตัวละครอะไรไม่รู้กันนะครับแต่น่าจะเป็นตัวประกอบประกอบมาแหละ อันนี้ก็ telescope สีเหลืองเนาะ ซึ่งผมเป็นตัวประกอบเช่นเคย แล้วก็ตัวนี้ น่าทึ่งมากนะผม ตายเหมือนเดิมครับเอง และเจอนี่ครับผม ผมอึ้งนะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมี <laughs> วิดีโอ cinema หรือวิดีโอแมนอะ เออโคตรทึ่งอะ เป็นโอ้โหคิด เห็นหัวนี้นึกถึงไอวิดีโอแมนสมัยไอวิดีโอแมนของผมเลยว่ะ โมเดลเก่าโมเดลเก่าเนาะ น่าทึ่งน่าทึ่ง
You are lucky
เออเชื่อดีที่ไม่ได้เป็นอมตะ
not
นี่คือตัวละครไข่นี่คือใครครับ ผมโอ้โห ผมชอบดีไซน์ตรงหัวมันว่ะ มันแปลกดี แหวกแนวเออแปลกแหวกแนวมากแหวกแนวมาก
Control.
แอปผม นี่แอคเลย แล้วก็ security ฝ่าย ทหารเรือนะฮะ มีแอตโตด้วยแอตโตก็
You come and
อะไรไม่ได้เลย
What the hell are you doing?
โอ้อันนี้ก็เหมือนจะเป็นฉากบ้านะ นี่นะผม นี่ตอนแรกก็นึกว่า จะมาอะไรที่ไหนได้ก็ ตายเหมือนเดิมนะ
Oh yeah, that's exactly what I want.
แล้วถ้าครับผมตัวละครใหม่ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวละครใหม่ เป็นตัวละครที่โผล่มานานแล้วแหละ เป็นตัวละครที่โผล่มาตอนสิบเอ็ดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในตอนนี้นะผมฟังเสียงกันหน่อย
You are
Oh yeah, that's exactly what I was looking for.
โอ้โหพูดเร็วมาก
Thanks for the information and check you off now. See ya.
The fuck?
<laughs> The fuck อะไรวะ เออ ก็เออใช่ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโผล่มาประมาณ part หนึ่ง part หนึ่งนี่นี่นี่ พี่ชายจะโผล่พี่แกน่าจะโผล่มาแค่ แค่ฉากเดียว ใช่ไหม ใช่ตัวเดียวกันไหม
Rear.
เนี่ยตัวเดียวกันนะ แต่เสียงพี่แกจะเปลี่ยนเพราะน่าเปลี่ยนคนพากย์นะ ก็โอเคครับผม ถือว่าจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณ Phoenix ถ้าเกิดคนกำลังดูนี่ ผมตบมือให้เลย จริงๆ ตบมือให้เลย <laughs> แอนิเมชันสุดยอดมากครับผม ส่วนคุณอเมรอทำ sound effect ได้ดีมาก ผม ชื่นชอบครับผม อันนี้เป็นถือว่า ยกเป็นตอนที่ อันดับสองที่ผมชอบที่สุดนะ ชอบมากเลย ก็รอชมได้ครับผม แล้วก็รอติดตามแล้วก็สนับสนุนสนับสนุนพวกคุณทั้งสองคนนะครับผมนะ ผมก็อยากสมัครสมาชิกพวกคุณแหละแต่ไม่มีตังค์แล้ว <laughs> โอเคครับผม ก็สู้ๆครับผม ตอนสิบสามสิบสี่นี่ทำต่อไปครับผม ก็โอเคครับผมก็ขอ บายและขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ไม่ไหวครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไปครับ